สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง CODEDEE โค้ดดีๆมีไว้แชร์ วันนี้ก็มีโปรเจกต์ดีๆ มานำเสนออีกแล้วกับแบบฟอร์มสมัครเข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็แจ้งเตือนไปที่ Google Chat เป็นทางเลือกใหม่ในการส่งแจ้งเตือน เพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้ทาง Line Notify ได้ยกเลิกการให้บริการไปแล้ว อันนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่มีอีเมลองค์กร หรือว่าอีเมลที่มีบริการ Google Workspace นะครับ ที่จะมีสิทธิ์ในการใช้บริการตัว Chat Notify นี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทดลองให้ดูว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นยกตัวอย่างการกรอกฟอร์มเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ สมัครเข้าร่วมกิจกรรมนั่นเอง เดี๋ยวเรากดส่งข้อมูลกันนะ กดเลย นี่เมื่อส่งข้อมูลเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็กลับไปดูใน Google Chat เลย นี่แจ้งเตือนก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน เป็นเขาเรียกว่า Card Message นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของผู้ที่สมัครข้อมูลเข้ามาใหม่ ก็จะมาเก็บอยู่ใน Google Sheet แบบนี้ด้วยครับ ถ้าใครสนใจก็รอติดตามได้เร็วๆนี้ เดี๋ยวมีโค้ดมาแชร์ให้ทุกคนแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ